วันนี้ระหว่างที่ยืดเส้นยืดสาย ลมพัดเบาๆ ฉันได้เห็นผีเสื้อบินผ่าน มันไม่ได้หยุดให้ดูใกล้ๆ ไม่ได้ส่งยิ้ม ไม่ได้ทำเสียงน่ารักอะไรเลย แต่มันทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในหัวใจฉัน ความรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีมุมที่อ่อนโยน มุมที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไร แค่อยู่เฉยๆ ก็เพียงพอที่จะสวยงาม บางครั้งเราอาจใช้แรงมากเกินไปกับการพยายามจะดี พยายามจะเป็น จนลืมไปว่าความเรียบง่ายที่แท้จริง ก็คือของขวัญชิ้นหนึ่ง เหมือนผีเสื้อที่ไม่เคยฝืนอะไรเลย ไม่ต้องเปลี่ยนสีให้เด่น ไม่ต้องบินแข่งกับใคร แค่เติบโตในจังหวะของตัวเอง บินตามลมที่พาใจไป และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างรอยยิ้มให้คนที่มองเห็น ความสุขไม่ได้ซ่อนอยู่ในอะไรยิ่งใหญ่ แต่มันอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราหยุดมอง หยุดฟัง หยุดคิดว่าเรายังไม่พอ และเริ่มเห็นว่าเราเพียงพอแล้ว แค่เราเป็นตัวเอง ถ้าผีเสื้อตัวหนึ่งสามารถบอกอะไรกับใจเราได้ โดยไม่พูดเลยสักคำ งั้นบางทีเราก็ไม่ต้องพูดกับโลกเสมอไป แค่มีความสุขในแบบของเรา แล้วปล่อยให้ความงดงามกระซิบถึงใครบางคนในเวลาที่ใช่ เบาๆ แต่ลึกมากพอ